จัดรถกระบะแคปหน้าหล่อหน้าหมูป่าเข้าใหม่กับ Toyota Hilux REVO Smart Cab เครื่อง 2.4 ตัว Entry ได้ปี 2023 ไมล์หลักหมื่นผ่อนหลักพันจัดง่ายออกง่ายฟรีดาวน์ได้ค่ะฟรียาวไปอีก 90 วัน สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอกันปั๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้มาจัดรถกระบะแคปเข้าใหม่เอาใจคุณลูกค้าสภาพสวยๆปีใหม่นะคะ ตัวรถต้องบอกเลยว่าเป็นสีเทาดำนานทีจะมีเข้ามาวันนี้จัดมาให้แล้วปีใหม่ด้วยปี 2023 เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดลึกด้านนอกด้านในสภาพตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ไปบอกก่อนเลย ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าหมูป่านะคะ เป็นตัวโฉมหน้าใหม่สภาพสวยมาก ตัวนี้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะครอบด้วยโครเมียมให้ตัดดูสวยงามมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถ และคันนี้ได้ส่วนของตัวไฟหน้าฮาโลเจน สภาพกรอบไฟหน้าสวยงามไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย สภาพด้านข้างของตัวรถ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไม้ไม่มีสวมซากนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เรามีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวสีรถกันบ้างพี่ๆตัวนี้นะคะ สภาพสีนะคะ ตัวเดิมๆเลยตัวนี้ ในส่วนของตัวล้อตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยในส่วนของตัวยางตัวนี้ได้ในส่วนของตัวยาง 215/65 R16 นะคะ ตัวนี้สภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ ยางเต็มดอกหนาแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทหรือใช้งานที่รุนแรงมานะคะเถิบมาด้านบนตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวซ้ายขวามาให้ครบเลยพี่ๆและด้านข้างก็จะมาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้แบบสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มี ในส่วนของตัวโครเมียมนะคะ Hilux มาให้ด้วย แล้วตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะเบ้ามือจับสีดำ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้าง ตัวนี้เปิดกระบะแคปได้กว้างนะคะ ลูกค้า นี่ไปเปิดให้ดู สภาพคือสวยมากนะคะ รายละเอียดด้านในไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่าร่องรอยการชำรุด เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตพามาชมในส่วนของตัวซอกตะเข็บด้านในว่าน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ เม็ดอาร์คกลมสวย และตัวนี้นะคะ ปี 2023 เป็นต้นไปก็จะมีแผ่นเพจอยู่ฝั่งกระบะแคปตรงนี้เลย ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2023 แท้นะคะ รหัสเครื่องยนต์ 2GD FTV ตรวจเช็คได้เลยพี่ๆ สวยเดิมแน่นอนตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะพี่ๆ อ่ะแข็งนิดนึง นี่เปิดให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์คคือกลมสวยมากนะคะ นี่เดิมๆนะคะ ตัวนี้รถไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอนพี่ๆ และในส่วนของตัวซอกประตูด้านในก็เช่นเดียวกัน ตัวน็อตยังคงสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนในส่วนของตัวบานประตูมาแต่อย่างใดเลย และคันนี้กระจกปรับด้วยไฟฟ้าแผงประตูด้านในเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสวยๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังคงสวยเดิมๆ จากโรงงานแน่นอน และได้รถปีใหม่ ไมล์น้อยๆด้วยค่ะลูกค้าจ๋าใครตามหารุ่นนี้ไม่ควรพลาดเลย ปีใหม่ไมล์น้อย สภาพสวยตัวนี้เป็นตัว Z Edition ของแท้นะคะ ตรงนี้ก็จะดูในส่วนของตัวรายละเอียดโป่งล้อด้านข้างของตัวน้องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ อยู่ด้านซ้ายของตัวรถ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ Z Edition มาให้พร้อมแล้วด้วย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันต่อเลยค่ะพี่ๆ สีเดิมนะคะ สวยเดิมเคาะฟังเสียงได้เลย ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติรุ่นนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ สติกเกอร์ก็มีนะคะ ในส่วนของตัวอักษรโครเมียมต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ ด้านหน้าด้านข้างของเราตรงนี้นี่เลย ตัวนี้ Toyota Hilux Revo ตัวเบ้ามือเปิดปิดด้านหลังก็จะเป็นสีดำพี่ๆตัวนี้แม็กไลเนอร์มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูการใช้งาน ตัวนี้เจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากนะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนที่แบบรุนแรงใช้งานมาหนักนะคะน็อตก็ยังสวยเดิมพี่ๆนี่ให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวกรอบไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็ยังคงสภาพสวยเดิม ไม่มีร่องรอยการชำรุด หรือว่าโคมไฟที่มีร่องรอยการแตกร้าวไม่มีนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สติกเกอร์มีมาให้ครบครบแบบนี้เลยขอฟังเสียงได้เลยพี่ๆ ตัวน้องคือสีสวยเนาะสีเดิมมาก ก่อนออกรถนะคะ เรามีการสปาขัดเคลือบสีมาให้เรียบร้อยพี่ๆอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันน้องแป๊บด้านในกันต่อเลยพี่ๆตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าสติกเกอร์มอกต่างๆ มีมาให้แบบครบๆนะคะนี่น็อตสวยเดิมแผงประตูอีกฝั่งหนึ่งนี่ให้ชมเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนะคะพามาชมรายละเอียดด้านในพี่ๆด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นุ่มๆแบบนี้มีฟองน้ำเต็มๆนะคะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่าร่องรอยการชำรุดนะคะ พื้นพรมสะอาดสะอ้านเดี๋ยวขออนุญาตพามาชมรายละเอียดตัวน็อตด้านในกันบ้างค่ะพี่ๆนี่น็อตสวยเดิมมากๆนะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดนะคะรอยขันรอยแกะมาเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์คอีกหนึ่งฝั่งพี่ๆนี่เลยเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ เรียงตัวกันสวยงามมากนะคะ ไม่มีร่องรอยการเก็บงานเลยพี่ๆตรงนี้นะคะ สวยเดิมรถไม่มีโดนมานะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูส่วนของตัวแผงประตูกันอีกนิดนึงตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสวยๆนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้าง ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้กุญแจรีโมทมีมาให้ถึง 2 ดอกพี่ๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้า เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมเลขไมล์พี่ๆ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ นี่เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 697 กิโลเมตรเท่านั้นพี่ๆ ไมล์คือน้อยมากๆนะคะ ไมล์แค่หลักหมื่น รถก็ปีใหม่สภาพก็คือยังสวยนะคะ ประมาณ 90 บวกๆเลยพี่ หน้าจอฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวหน้าจอฟังก์ชันระบบทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ต่างๆ ได้พี่ๆ FM AM ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะ ออกแบบมาดูแลรักษาได้ง่ายนะพี่ๆ และเถิบมาด้านล่างก็จะเป็นฟังก์ชันระบบแอร์นะคะ ปรับทิศทางแอร์ความเย็นของตัวแอร์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้ด้วย และด้านล่างของตัวน้องก็จะประกอบไปด้วย power ตัวนี้มาพร้อมกับ power outlet มาให้นะคะ 12 โวลต์ 120 วัตต์มาให้ถึง 2 ช่องกันเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบรกมือใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวแป๊บให้ชม ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะนะคะ ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวม่านมีมาให้กระจกนะคะ มองหลังใช้งานได้ปกติ มีช่องวางแว่นตา ตัวไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติ และไฟตอนกลางของตัวรถตรงนี้ก็เปิดปิดใช้งานได้ปกติ และตัวนี้ก็จะมีเกะด้านบน แล้วก็มีตัวเกะด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะสีดำสวยๆดูแลรักษาง่ายพี่ๆ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใครสนใจตัวนี้เดิมๆมากเลยนะคะ สวยๆได้ปีใหม่ไม่น้อย ผ่อนหลักพันเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมเลยกระจกเดิมทุกบานจากศูนย์โตโยต้ามาให้ มาต่อกันที่ห้องเครื่องพี่ๆ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ไม่มีรถติดแก๊สนะคะพี่ๆ นี่มาดูในส่วนของตัวคานหน้าสวยเดิมมาก ตัวดอกศรชี้ด้านบนมีให้ทั้งสองฝั่งตัว R ตัว L นะคะ ตัวน็อตต่างๆ ตัวนี้แทบจะไม่มีร่องรอยการถอดนะคะ ตัวน็อตแต่อย่างใดเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัว ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันน็อตคือสวยคือเดิมมากนะคะ ตัวนี้สภาพด้านในแผงกันความร้อนก็คงสภาพสวยเดิม ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ รูกลมคมชัดนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบค่ะพี่ๆนี่ มาดูฝั่งขวากันบ้างน็อตสวยเดิมตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้าก็มีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ก่อนออกรถนะคะ เรามีการตรวจเช็คจากพี่ๆช่างชำนาญการมาให้มากกว่า 30 รายการเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ต่างๆ มาให้ แล้วก็อาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดด้วย ใครที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพเกรด A ดูคลิปน้องแป๊บมานะคะ บอกเลยสามารถจับจองประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ เลือกซื้อรถ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งสำหรับใครที่ชื่นชอบกำลังมองหาสายกระบะแคปแป๊บจัดคันนี้มาให้เลย กับ Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab เครื่อง 2.4 ตัว Entry Z Edition ปีใหม่ปี 2023 จัดมาให้ในราคา 449,000 บาทเท่านั้นผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 8,000 เท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยพี่ๆออกได้ทุกอาชีพ และใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคแป๊บก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่ สนใจคันนี้รีบติดต่อด่วนๆมาหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย